ลูกไม้ตกไม่ไกลต้น เม ปทิดา เผยภาพความสวย น้องมายู ฉายแววนางเอก ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก สำหรับเม ปทิดาและน้องมายู ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่ใครได้ติดตามความเคลื่อนไหว จะเห็นแล้วว่า แม่ลูกคู่นี้ตัวติดกันตลอดไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ และในตอนนี้น้องมายูก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเมย์ ก็ได้มีการออกมาอัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักของลูกสาว ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว มีความสนุกสนานสุดๆที่คุณแม่พาเที่ยวต่างประเทศ ว่าแล้วเราไปชมภาพความน่ารักของน้องมายู ล่าสุดไปพร้อมๆกันได้เลย